ดูให้ดี ผีหรือคน
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง DD Ghost วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมจะมาเล่า คอนเซปต์เดิมนะครับ ผมให้ชื่อเรื่องนี้ว่าเจอดีที่ไร่อ้อย คอนเซปต์ก็เป็นการหาอยู่หากินแบบท้องถิ่นนี่แหละครับของผม แต่วันนี้เป็นเรื่องของการดักหนู ดักมาเพื่อเป็นอาหาร เหลือพอเหลือกินเหลือแล้วก็พอได้ขายครับ สมัยวัยเด็กก็พอได้กระตังอ่ะ การหาหนูของพวกผมนะครับ ก็จะหากันที่นาข้าว ไร่อ้อย ไร่ข้าวโพด เพราะมันเป็นแหล่งอาหารที่เจ้าหนูอยู่กันเยอะชุกชุมครับ แล้วหนูก็จะตัวอ้วนๆเลย ก็นั่นแหละครับ มันเป็นกิจกรรมที่เราก็ต้องทำกันตอนกลางคืนอีกเหมือนเดิมอะ ยิ่งหน้าหนาวครับ หนูมันจะสมบูรณ์ พูดง่ายๆว่าเป็นช่วงที่มันอร่อยที่สุดแล้วแหละ ตอนเช้าครับเราก็จะออกเริ่มดูหมายกัน วันนี้ไปกันครบทีมเลยครับ มีผม ไอ้อ้วน ไอ้เป็ด ไอ้ต่อ ครบแก๊ง ก็วันนี้ก็แวะไปดูหมายที่ไร่อ้อยเหมือนไร่อ้อยใกล้บ้านนะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่อะ อ้อยแปลงนี้มันเป็นแปลงใหญ่กำลังโตเลย ถึงที่หมายก็แยกย้ายกันดูครับ ดูขี้หนู ดูทางเดิน ดูรอยที่มันกินอาหาร แต่ที่แปลงนี้ครับ รู้เลยว่ามันยังไม่มีคนมาเลย เพราะว่ามันยังไม่มีรอยแหวก เขาเรียกว่าหมายยังไม่ช้ำนะครับ สรุปว่าเราเลือกแปลงนี้กันนะ ก็กลับมาบ้านครับแยกย้ายบ้านใครบ้านมันเนี่ยเพื่อ เตรียมเหยื่อ เตรียมกับดักเช็คหัวไฟ วันนี้ก็เอาไปกันไม่เยอะครับ น่าจะคนละ 20-30 อันนี่แหละ เหยื่อผมก็จะมีหอยเชอรี่ มีมะพร้าวคั่วมะพร้าวเผาครับไปคั่วๆกับดักของผมก็เป็นสมัยนั้นก็เป็นกง แล้วก็เป็นด้วงครับ มันจะรูปทรงมันคล้ายๆซอด้วงอ่ะจำจากไม้ไผ่ครับ ใส่เหยื่อเข้าไปข้างในพอ หนูมันมุดหัวเข้าไปอ่ะ กับดักมันก็จะกระตุกขึ้นอย่างเงี้ย ต้องบอกก่อนนะครับว่าหมายเนี้ยเราก็ถึงจะใกล้บ้านแต่เราก็ยังไม่เคยกันไปกันมาก่อนนะ บ่ายสองบ่ายสามแล้วก็รวมตัวเหมือนเดิมครับบ้านผมอะ ทุกคนพร้อมก็ ปั่นจักรยานกันไปสักพักเดียวก็ถึงไม่ไกล ถึงที่ก็แยกย้ายกันครับ หมายใครหมายมัน เพราะเราจะเอาเหมือนเศษกระดาษอะ ทำหมายไว้ของใครของมัน ดักไร่อ้อยมันก็จะยากหน่อยครับ เพราะมันอ้อยมันรกมันหนาทึบแล้วก็ต้องใช้มีดก็ค่อยฟันเป็นป่องแล้วก็เดินเข้าไป กว่าจะเสร็จก็เย็นครับ พอมืดพอดีอะ เพราะมันทำได้ช้า วันนั้นเดือนมันค่อนข้างมืดครับ มีเมฆมาก กลับมานั่งกันได้สักพักเดี๋ยวกินข้าวกินน้ำกันเดี๋ยวเตรียมข้าวของ ข้าวของก็จะเทียบเตรียมไปรอบนี้ก็มันโกกางเกงขายาวเสื้อแขนยาวครับเพราะอ้อยมันบาด แล้วก็ใส่ไอ้โม่ง ใส่ถุงมือ เดี๋ยวสัก2 ทุ่มอ่ะเราจะออก แต่แถวบ้านผมนะครับ ดักหนูนี่เขา จะเอากันแค่2 รอบพอคือรอบหัวค่ำแล้วก็ จะไปเก็บ กับดักเก็บหนูอีกทีก็ตอนเช้าเลย2 ทุ่มเราก็ออกดูเหยื่อกันครับ เลาะเหยื่อรอบแรก แต่เหตุที่ มันเกิดขึ้นนี่สิครับในขณะที่ผมมาแยกย้ายกันไปนะต่างคนต่างไปอ่ะ ผมก็เลาะตอนนั้นนะผมจำได้ว่าผมได้มาประมาณ 3-4 ตัวแล้วแหละ แต่มันเห็นหนูตัวหนึ่งครับตัวค่อนข้างเหมาะๆเหมือนกันนะ ส่วนตัวผมนะผมจะมีหนังสติ๊กประจำตัวเลย คือถ้าเจอจังๆมันระยะพอยิงได้ก็จะยิงไปด้วยดักไปด้วยอะไรเงี้ย ในขณะที่ผมเปลี่ยนเหยื่อ หัวไฟผมมันก็ส่องไปเจอครับไอ้หนูตัวเนี้ย มันอยู่ปากรูพอดีเลย ขนาดพอได้อะ ผมก็หยิกหนังสติ๊กขึ้นมานะครับ กำลังจะเหนียวยิงเนี้ย สักพักมันก็ออกวิ่ง วิ่งไปวิ่งวิ่งหยุดหยุดวิ่งวิ่งหยุดหยุดพอเหนียวจะยิงมันก็ออกวิ่ง มันทำให้เหมือนท้าทายเราเหมือนกันนะ ก็ต้องค่อยๆยิงค่อยๆย่องย่องเพื่อจะยิงมันก็ วิ่งไปซ้ายทีขวาที เราก็ ผมก็ตามมันนะครับเพราะมันตัวโตเหมือนกันนะเราจะเอามันให้ได้ไง สรุปครับวันนั้นนะผมหลงหมาย โดยการที่วิ่งวนๆจะเอาไอ้หนูตัวนี้แหละ คราวนี้เลยทำไงครับ เดือนก็มืด หันไปทางไหนก็มีแต่ต้นอ้อยเหมือนกันไปหมด ไอ้หมายกระดาษที่เราติดไว้เป็นธงสีขาวหายอีก โอ้โหคราวนี้แหละ ก็ต้องพยายามเดินหาหมายเก่าเดินกลับทางเก่า แต่ก็เดินไปครับ มันเหมือนกับว่า มีคนนะเดินตามผมนะ เพราะเสียงเดินผมว่าผมค่อยๆเดินนะครับ ย่องๆค่อยๆเดินอะ เพราะผมกำลังจะหาทางกลับ แต่ผมรู้สึกว่า ทำไมเสียงเดินผมมันดังจังวะ พอผมหยุด มันก็หยุด พอผมเคลื่อนไหวอ่ะมันก็เคลื่อนไหวตามมันดังนะ คราวนี้ผมก็ตะโกนเรียกเลย ต่อ ไอ้เป็ด อ้วน เงียบครับ ไม่มีเสียงตอบรับ ไม่มีแม้แต่ใบไม้กระดิก คราวนี้นะครับ แต่ผมก็ไม่ได้ตกใจอะไรมากนะครับ คราวนี้ผมก็ เหมือนเร่งฝีเท้าเดินเร็วขึ้น เดินเร็วขึ้น เสียงนั้นมันก็เหมือนจะตามผมมาครับ ผมหยุดมันก็หยุด แต่นี้ผมก็เร่งอีก เร่งฝีเท้า เร่งเร่งเร่ง ก็ผมเริ่มกลัว เริ่มกลัวแล้วครับ คราวนี้ตรงหน้าผมอะ แสงไฟที่หน้าผากผมมันส่องมาเห็น มันเห็นเหมือนสักอย่างครับ ตะคุ่มตะคุ่มอยู่ มันนั่งหันหลังให้ผมอยู่นะ ผมก็ค่อยๆย่อง ค่อยๆย่อง หยิบหนังสติ๊กขึ้นมาแล้วแหละ ถ้าเป็นหนูก็ยิงอะ แต่มันเป็นอะไรก็ไม่รู้ครับ มันเคลื่อนไหวช้าๆ มันเหมือนคน มัน สิ่งที่ผมเห็นนะมันเหมือนหมาอาเซเชียนครับ ขนาดใหญ่เลย ผมก็ ยกหนังสติ๊กขึ้นมา เอาผมกล่าวว่าป้องกันตัวก่อนแล้วเพราะมันดูมันใหญ่เว้ย แล้วก็ค่อยๆย่องเข้าไปข้างหลังนะ มันเหมือนมันกำลังหอบอยู่ครับ เพราะลำตัวมัน ยุบพอง ยุบพอง แต่พอหัวไฟเข้าไปใกล้ครับ ผมก็ต้องถึงกับขยี้ตาเลยนะ เพราะ พอลำตัวมันใหญ่ มันนั่งหันหลัง แล้วก็เส้นขนมันนะครับ มันยาว มันยาวเหมือนขนเม่น มันทั้งใหญ่แล้วก็ทั้งแหลมนะ มันเหมือนขนเม่นอะ กำลังนั่งหอบหอบอยู่ แล้วผมก็เข้าไปใกล้เรื่อยๆ เพื่อจะดูให้มันคืออะไร แต่สิ่งที่ทำให้ผมต้องถึงกับ โอ้โห ต้องร้องแล้วก็วิ่งเลยครับ เพราะมันหยุดหอบนะครับ พอเราเข้าไปใกล้ๆมันนะ มันหยุดหอบแล้วมันก็ร้อง ว้า ว้า อย่างนี้มันเหมือนวัวครับ โอ้โห ผมได้ยินผมก็วิ่งเลยคราวนี้ คราวนี้แหละครับ อ้อยที่ว่าลกๆกับผมวิ่งจนเป็นรูเป็นป่องออกไปเลย ก็วิ่งวิ่งวิ่งเต็มที่แล้วก็เฮ้ย ปากก็เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนๆรู้ครับว่าผมไปโผล่ไหนอะ สรุปว่าผมไปโผล่ปลายที่เลยครับ มัน คือไปโผล่ทางถนนเล็กๆ มันเป็นทางที่เขาเอา ไว้สำหรับรถกระบะแล้ววิ่งเข้าไปใส่ปุ๋ยฉีดยาอ้อยกันนะมันเข้าไปโผล่แล้วไปโผล่ แปลงข้าวโพดของผู้ใหญ่คนหนึ่งอะ ที่ผมรู้จักผมก็คิดว่าหูเรามาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ตอนนั้นนะครับ ดูนาฬิกาในข้อมือผมอะ มันอีกไม่กี่นาทีอะจะเที่ยงคืนแล้วแล้วผมออกมาตอนสองทุ่มอะผมคิดว่าเฮ้ย ผมไปวิ่งอยู่ในนั้นนานขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอ้โหทั้งเหงื่อครับ ทั้งใบอ้อยบาด เหงื่อท่วมตัว กึ่งเดินกึ่งวิ่งครับ กลับมาที่พักเราอะ ก็ไกลครับเพราะผมไปไกลมากแปลงนี้ผมคิดว่าน่าจะมี20ไร่ได้อะ ก็ออกมา ถึงจุดที่พักเราอะ ก็มาเจอนี่แหละครับ สามคนนะนั่งรออยู่ มันก็บอกเจอผมมันก็บอกเลยเฮ้ย ได้มาเยอะสิท่าหายไปนานเลย พวกกูมารอมึงตั้งนานแล้วเนี่ย ผมก็ไม่ได้พูดอะไรแล้วครับแล้วมันก็บอกว่าเอ้ยไหนเอามาดูดิ ได้เยอะไหมได้ตัวใหญ่ไหมวะ เออผมก็บอกว่า เออเดี๋ยวไปกันก่อนเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมา พอมันเห็นหนูในกระสอบผมครับมันก็ใจเสียเลยครับเพราะหนูในกระสอบผมมันมีอยู่แค่สามสี่ตัวเองนะมันน้อย แล้วมันก็งงครับว่าผมหายไปไหนมาตั้งนาน แล้วกลับมาคือมันมากันคนละทางเลยครับ คราวนี้พอเช้าครับผมก็ไปเก็บกับดักเก็บของกันมา แล้วผมมีเหมือนอาจารย์คนหนึ่งเลยคือเขาเป็นคนเฒ่าคนแก่แถวนั้นนะครับเขาก็ดักหนูหาปลามานานก็แกก็เก่งนะเรื่องนี้ ผมบาดผ่านหน้าบ้านแกผมก็ไปกันนะทั้งสี่คนนะไปถามแกว่า ลุงเนี่ยเมื่อคืนเนี่ย ผมไปดักหนูมาที่ตรงเนี้ย แล้วผมก็เจอแบบเนี้ยแบบเนี้ย ผมก็เล่าให้ลุงฟังนะ ลุงก็บอกโอ้ย วันพระวันโกนใครก็ออกหาปูหาปลากันแล้วมึงเขาปล่อยผีกัน แล้วลุงเขาก็ถามว่าแล้วมึงไปตรงไหนมาล่ะ ผมก็บอกว่าเนี่ยนะครับ ไร่อ้อยอะติดแปลงข้าวโพดของผู้ใหญ่คนนี้คนเนี้ย อ๋ออ้อยตัดอะจุดจุดจุดนั่นเหรอเนี่ยอันนี้ออกนามไม่ได้แล้วครับเพราะว่าแกยังอยู่นะแต่คนคนเนี้ย เขาก็บอกว่าตาคนนี้อะเขาเลี้ยงผีกะไว้ เขาเอาไว้เฝ้าของเฝ้าอ้อยเฝ้ามันที่เขาปลูกไว้อะ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในที่เขาหรอก ส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนต่างถิ่นนั่นแหละที่ไม่รู้ กูก็เห็นมันมาหานกหาหนูกันนะ ไม่มีใครเคยอยู่ได้ถึงเช้าสักคน ค่ำๆมันก็กลับกันแล้ว โอ้ผมก็โอ้เพิ่งมารู้เลยครับว่า ไอ้คำที่ว่าโบราณโบราณเขาบอกว่าเออ ก่อนทำการให้ดูฤกษ์ดูยามไว้บ้างก็ดีโอ้นี่เป็นสิ่งที่ ผมเจอมากับตัวเลยครับผมยังมีเรื่องราวดีๆมันๆอีกเยอะนะครับผมอยากให้ทุกคนน่ะฝาก กดเป็นกำลังใจฝากเรื่องผมไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ